สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATH Channel นะครับกลับพบกันอีกครั้งกับการ reaction ครับ วันนี้เราจะมา reaction นะครับผมกับ Variety นะครับผมรายการของน้องไบรท์กับน้องวินนะครับผมชื่อตอนว่าไบร์ทวินสู้สุดใจนะครับ แข่งยิงธนูวัดความแม่นก็ได้สปอนเซอร์โดย Sunsilk นะครับผมผมก็เลยเป็นโปรเจกต์ที่ทำมาเป็นคอนเทนต์ออนไลน์นะครับแล้วเป็นรายการน่ารักน่ารักรายการหนึ่งขึ้นมา ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าจะน่ารักขนาดไหน ก็ถือว่าคลิปนี้เอามาชดเชยความคิดถึงแล้วกันนะครับเพราะทุกอาทิตย์จะมี F Four เนาะแต่อาทิตย์นี้มี F Four ก็เลยเอาคลิปนี้มา react แทนนะครับผมโอเคครับอ่ะเดี๋ยวไปเริ่มต้นดูกันนะฮะก่อนอื่นขอบคุณทาง จี เอ็ม ที วี นะฮะที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับ
เก่งจริงยิงหน้าพี่ให้โดนดิ
นะ
มันไม่ได้คะแนน
อ๋อ
แต่ถ้าได้คะแนนเนี่ยก็เดี๋ยวได้โทษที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 
สวัสดีครับผมเลโอนะครับวันนี้เนี่ยเป็นวันว่างๆนะครับของพี่เลโอคนนี้นะครับผมก็เลยมีความรู้สึกว่าผมเนี่ยคิดถึงน้องชายฝาแฝดของผมที่บอกว่าฝาแฝดเนี่ยก็คือว่าไม่ใช่หน้าเหมือนกันแต่เราเนี่ยมีแม่คนเดียวกันก็คือแม่อีทนะครับก่อนจะเป็น บี หนึ่ง บี สอง เนี่ยผมเคยเป็น บี ศูนย์ มาก่อนอยู่กับพี่อีทมาตั้งแต่ชีวิตผมยังไม่มีอะไรจนทุกวันนี้ก็ยังไม่มีอะไรเหมือนเดิมซึ่งวันนี้นะครับผมจะชวนไบรท์วินนะครับมายิงธนูเออซึ่งตอนนี้นะครับไบรท์วินเขากำลังซ้อมยิงธนูอยู่นะครับทั้งทั้งที่ตอนนี้เนี่ยเข้าหน้าร้อนแล้วนะครับแต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยก็ยังชอบกีฬากลางแจ้งไม่กลัวแดดเลยนะครับทั้งทั้งที่โอ้โหตอนนี้ผมอยู่ในห้องแอร์เย็นสบายเขาไม่น่าจะชอบนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าไบรท์วินเนี่ยตอนนี้เขาซ้อมยิงธนูไปถึงไหนแล้วตามมาเลย
อืม ไม่เห็นอะไรแบบนี้นานเนาะตั้งแต่ Bright Win Inbox เลยเนาะที่เขาแข่งขันกันอะไรอย่างเงี้ย
ไบรท์วิ
สวัสดีครับ
นโอ้โห
อ้าวสวัสดีครับพี่
สวัสดีคร
โอ้สวัสดี
เท่
ับ
ครับ
เนาะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
เวลาถือธนู
โอ้ย คุณอย่าเล็งมาทางนี้ อ่ะโอเควันนี้เนี่ยเรามาเจอกันอีกแล้ว
ครับ
ครับ
ในบรรยากาศกลางแจ้งบรรยากาศ outdoor แบบนี้
อ่าถูกต้อง
ครับ
เพราะพวกเรานี่ชอบกิจกรรมกลางแจ้งถูกไหม
ครับผมชอบมากเลย
ชอบครับชอบมากครับ
อันนี้จริงๆมันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าบุพเพอาละวาด
แล้วสันว่า
สันนิวาส
ว่า
ทำไมวันนี้ถึงชวนเรามาเล่นธนูก่อนครับ
อ่า
มายิงธนูเนี่ยคือกีฬาธนูเนี่ยเป็นกีฬาที่ดี
เพราะอะไร อืม
เราจะได้ฝึกเรื่องของสมาธิแต่คุณเนี่ยวันนี้แดดร้อนขนาดนี้คุณยิงธนูกลางแจ้งคือไม่กลัวอะไรเลยเหรอครับ
อืม โอ้โหไม่กลัวแดดเลยครับเพราะว่าพวกเรานี่มีตัวช่วยแดดแรงแค่ไหนเนี่ยผมก็ไม่กลัวแดดอยู่แล้ว
อืม
อ๋อย
อ่า
ครับผม
าคือผมเนี่ยสวยงามเงางามแบบนี้ตลอดเวลา
ถูกต้องครับ
แดดแรงแค่ไหนไม่กลัวแน่นอนนะครับผมอายะโอเคเยี่ยมเลยนะครับวันนี้นะครับผมชวนนะครับสองสาวสวยนะครับมาร่วมยิงธนูเราด้วยนะครับ
ไม่กลัวเลยครับ ครับ อืม
ทั้งสองคนเนี่ยแซ่บทั้งคู่
อ่า
แซ่บคนละสไตล์คนนึงเนี่ยเป็นแบบว่าเล็กพริกขี้หนู
โอ้ อืมอีกคนอ่ะ
อีกคนเนี่ยเป็นพริกแบบหม่าล่า
หม่าล่า
เฮ้ย
กินมาแล้วปากจะชาแล้วมัน
ว่ะ
แสบร้อน
แซ่บซ่านแสบร้อน
อ๋
อ่าโอ
เออ
อ
เคโอเค
สองคนสองสไตล์
อ่า
แต่ผมเนี่ยชอบทั้งคู่ <laughs> เอาล่ะ ไม่รอช้าเดี๋ยวไปเจอกันเลยดีกว่านะครับ
ครับ
น้องไซซีและน้องกระปุก
โอ้โห ทีนี้ใส่สีนี่สวยวันสวยคืน
เอ๊ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แปลกเลย เราเดินมาแบบแปลก
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนคุณเดินแบบว่ายังไง
ทำไมอ่ะ
เอาร่มเนี่ยคือบังหน้าบังผิวตัวเองไว้แต่ไม่บังหัวไม่บังผมเลยเพราะอะไรครับ
เอ้า ใช่ เพราะว่าวันนี้รู้ว่าไงว่าไบร์ทวินกับพี่เลโอเนี่ยจะพามาทำกิจกรรมกลางแดดแบบนี้
ครับ
เราก็เลยเตรียมตัวมากันแล้วอ่ะดูผมมาด้วย
อืม
ดูผมมาด้วย
เฮ้ยผมคุณสวยมากท้าแดดท้าแดดสุดๆโอ้โห
เอ อท้าแดดมาก
คนบ้าอะไรมาถึงสะบัดหัวให้ผู้ชายขนาดนี้เออเออเออ
อ่ะ ถ้าเกิดห่วงเรื่องผมแห้งกรอบเนี่ยเราสองคนไม่กลัวเลยเพราะว่าเราของมา
ใช่
อ่าที่คุณบอกว่าคุณเนี่ยนะโอ้โหไม่กลัวเลยผมแห้งกรอบผมเสียอะไรอย่างนี้คุณช่วยบอกเคล็ดลับหน่อยได้ไหม
อ่า
ที่พร้อมนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยปลุกกับไซซีมีเกราะป้องกัน ยู วี ให้กับผมนะคะ ใช้ Sunsilk Natural Sakura และ Raspberry มาแล้วค่ะ เพราะว่าเห็นไบร์ทวินเนี่ยลงว่ามันเป็นแชมพูที่กันแดดได้
อืมอืม
ก็เลยสระมาเลยสิคะ แดดแรงแค่ไหนนะคะ ก็ไม่กลัวเลยว่าผมจะแห้งกรอบวันนี้
อืม
อ่าเรียกว่าทั้งสองคนเตรียมตัวมาดีแบบเวอร์ๆนะครับตอนนี้ผมสวยท้าแดดมากๆเลยครับ
ไซซีครับ แล้วเป็นไงบ้างครับ พอได้ใช้ Sunsilk Natural Sakura Raspberry นะครับ เป็นไงบ้างครับ
Sunsilk Natural
ชอบมากๆเลยค่ะ ใช้แล้วเนี่ยผมเปล่งประกายมาก คือจริงๆเนี่ยซีเป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมกลางแดดมากๆเลยค่ะ ผมก็ค่อนข้างแห้ง แต่พอใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยผมนุ่มมาก ไม่กลัวแดดเลยค่ะ อีกอย่างนะเห็นตัวนี้เป็นเจลใสๆนะคะทุกคน
เมื่อกี้ไม่เห็นตัว L เลยอ่านว่านาทูล่าตลกไหม
มันนุ่มมากๆแล้วค่ะ ใช้เพราะผมแบบนุ่มมาก ไม่เชื่อลองจับนี
นี่โอ้
เฮ้ย
่
โหเป็นไงเป็นไงนี่ขนาดออกออกแดดมาเลยนะผมยังนุ่มอยู่เลย
เฮ้ย นุ่มมาก ไม่แห้ง
ขำตัวเองอยู่
ใช่เลยครับ แดดแรงแค่ไหนนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวเลย เพราะ Sunsilk Natural เนี่ยมีสารสกัดจากซากุระ และก็ Raspberry Seed Oil นะครับ ช่วยปกป้องเส้นผมไม่ให้แห้งกรอบจากรังสี ยู วี เหมือนเป็นเกราะป้องกันผมเลยนะครับ ใช้แล้วผมนุ่มลื่น น่าสัมผัสนะครับ ผมเปล่งประกายท่ามกลางแสงแดดเลยครับ
บอกเลยนะครับว่าเป็น the one and only shampoo กันแดดหนึ่งเดียวบนโลกเลยนะครับ ถ้าอยากให้ผมสวยต้องมีเกราะ ยู วี Sakura ของ Sunsilk เท่านั้นนะครับ
ครับ
แสดงว่าอย่างนี้ไบรท์วินเนี่ยคือใช้ตัวนี้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
โอ้โห ใช้ตลอดเลยครับแดดแรงแค่ไหนผมก็ไม่ห่วงนะครับ
ใช่ไหมครับอืม
ไม่กลัวเลยครับ นี่ดูได้เลย
นี่โอ้โห
น่า
ผมสวยพร้อมท้าแดดมากๆเลยนะครับแสดงว่าตอนนี้ทุกคนใช้หมดแล้วยกเว้นผมนะครับ
คือไบร์ทเป็นคนเหงื่อเยอะเนาะเพราะเขาต้องทำผมแบบ wet look ตลอดเวลา มันจะเข้าไงเหมือนกับว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เหงื่อออกจริงๆเขาเป็น
เนี่ยผมเริ่มตอนนี้รู้สึกว่าเป็นไงผมพี่แห้งไหม
wet look อยู่อะไรอย่างงี้
อุ๊ยไม่อยากจับอ่ะ
คือไม่อยากจับเนี่ยกลัวผมแห้งหรือว่า หรือว่าไม่ชอบ
กลัวมันกรอบติดมือมาพี่
อ๋อโอ
กรอบ
อ่
เคโอเค
ติดมือ
า
อ่ะถ้ากลัวกันขนาดนี้ถ้างั้นวันนี้พี่ขอ Sunsilk Natural Sakura และ Raspberry ไปใช้ได้ไหมครับ
ได้เลยครับ ยินดีมากเลยครับ
ขวดสองขวดไม่น่าพอผมขอเป็นลังเลยได้ไหม
เอาไปทั้งโหลแล้วพี่
เป็นลังเลยเหรอ
ได้เลยนะ
ได้เลย
โอเคยังไงวันนี้จัดมาให้ผมหน่อยนะครับแต่แต่แต่วันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาสระผมโชว์แต่อย่างใดนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมายิงธนูกันอ่าไม่ได้ยิงธนูเฉยๆด้วยจะ
ได้เลยครับ ครับ อืม
เล่นเกมไปด้วยนะครับอ่าซึ่งเกมของเราต้องมีการแข่งขันกันนะครับกติกาเป็นไงไปดูกันเลย กติกาก็คือเราจะแบ่งผู้เล่นออกเป็น สอง ทีม โดยทั้ง สอง ทีมจะต้องสลับกันยิงธนูทีมละสิบ
สิบดอก
ดอก ให้เข้าเป้าที่มีคะแนนติดอยู่ และถ้ายิงโดนซากุระและราสเบอร์รี่จะได้คะแนนโบนัสเพิ่ม สิบ คะแนน ทีมไหนได้คะแนนเยอะสุดชนะไปเลย ส่วนทีมที่แพ้ต้องโดนลงโทษ
อืม
พิเศษถ้าทีมไหนยิงธนูโดนเป้าใบหน้าเพื่อน เพื่อนคนนั้นจะโดนติดสติกเกอร์รูปใบหน้าแบบน่ารักน่ารัก
เออ
โอเคนะครับ ได้รู้กติกากันไปแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาเล่นเกมนี้กันดีกว่านะครับซึ่งอย่าง
ครับ
แต่ไม่ได้คะแนนเพิ่มเนาะ
ที่กติกาบอกนะครับเกมนี้เนี่ยเล่น
ครับ
ได้แค่ติดสติกเกอร์หน้าเพื่อนเฉย
กันเป็นคู่ อ่ะไหนๆมากันอย่างนี้
อืม
ชายสองหญิงสองไบร์ทวินก็ลุ่มเลย
แฟร์ไม่ได้เอาแฟร์ดีกว่าแฟร์ดีกว่าแฟร์
เอา เอาแฟร์แฟร์แฟร์คือ
อ่าชายหนึ่ง
ดีกว่า
คือถ้าพูดเอ่อให้มันเป็น
หญิงหนึ่งดีกว่า
ๆไปผิดกัน
คู่กันอย่าง
อ่า
ลุมเลย
นั้นดีกว่า เพราะ
ได้ครับ
ผู้ชายสูงร้อยเก้าสิบสองคนมา
อย่าบูลลี่ได้ไหม
เอางี้นะครับ เดี๋ยวให้สองสาวนะครับ กระปุกกับไซซีเนี่ยเป่าหญิงฉุบกัน
อ่า
แล้วเลือกผู้เป็นของตัวเอง
คู่คู่คู่
คู่ที่เป็นผู้ไง
อ่า
คู่ที่เป็นผู้ชายนะครับ ก็คือสมมติว่าคุณเป่าชนะคุณก็ได้เลือกเออจะจับไบร์ทหรือจับวินมาเข้าทีมเราดีเฮ้ย
ถ้าเป่าชนะได้วิน เพราะว่าวินแปลว่าชนะ
วินชนะ
อ๋อ
อ่าโอเค
โอเคโอเคได้ยางยิงยาวปักกระเป๋ายิงชุบ
เออโอเค
เรียบร้อยอ่ะ ได้คู่กันแล้วนะครับมายืนประจำที่เลย
คิดว่าใครจะแพ้อะ
โอเคนะครับเชื่อว่าตอนนี้ทั้งสองทีมเขาพร้อมมากอยู่แล้วนะครับทีนี้ทีมไหนจะลงสนามก่อน
แต่ปกติวินเล่นเกมเก่งนะ
เมื่อกี้เขาวินเนาะให้เขาเริ่มก่อนดีไหม
เดี๋ยวก่อนเราปรึกษาปรึกษาเขาสิไหม
อ๋อเอาไปชุบไปชุบ
ไปอยู่
อ่า
ไปชุบไปชุบไปชุบมา
อ่ะไบร์ทวินบ้างดีกว่าตะกี้ผู้หญิงไบร์ทวินชนะได้เลือกว่า
โอเค
โอเคโอเคชนะ
ถ้าคุณชนะคุณจะเลือกว่าเขาเล่นก่อนหรือคุณเล่นก่อนก็ได้
ได้ครับ ได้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  โอเค
เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ
อ่า
อ่า
หลังเราเป่ายิงฉุบชนะสองรอบเลยอะแปลว่าวันนี้ดวงมันได้ปะ
เอ อจังหวะมันมาจังหวะมา
ดู ดูเชิงก่อนหรือสอนให้เด็กมันดู
ผมชนะมาขนาดนี้แล้วเนี่ย
เออ
ให้เขาไปก่อนเลย
วินอย่างนี้ไม่ต้องปูอย่างนี้ไม่ต้องพูดอย่างนี้ไม่ต้องพูดสรุปแล้วเลือกว่าให้ทีมไบรท์กับไซซีไปก่อนนะ
อ๋อไม่ต้องกลัว ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวเราดูก่อนเราดู
เห็นน้องวินที่ไปเที่ยวเหนือนะน่ารัก
อ่าดูก่อนว่าเฮ้ยเขาประมาณไหน
ใช่ครับ
เนาะถ่ายรูปกับช้าง
แล้วเราค่อยมาตบกัน
เดี๋ยวเล่นให้เด็กดู
บ้านเนี่ยคือแบบชอบใส่เสื้อธีมเดียวกัน
อ่าโอเคเชื่อว่าทั้งสองทีมพร้อมอยู่แล้วนะครับถ้าพร้อมกันขนาดนี้ไปลุยกันเลย
ธีมแบบหม้อห้อมทางบ้านอะไรอย่างงี้
โอเคนะครับมาทีมแรกที่จะต้องเริ่มเล่นนะครับก็คือไบรท์และไซซีนะครับพร้อมนะ
พร้อมครับ
ใครเป็นคนยิงก่อน
ครับ พี่ไปก่อนเลยก็ได้
อ่ะไบรท์ก่อนนะครับโอเค มาดูนะครับ วัดท่าเล็งเท่าไหร่ครับ โอ้ย
โอ้
โอ้โห
เยอะอยู่นะ
ดอกแรกนะครับแปดคะแนนเลยซึ่งคุณจะมีโอกาสทั้งหมดเนี่ยนะครับห้าลูกดอกด้วยกันดอกที่สองมา
มีขิงมีขิง อืม
หกคะแน
หกคะแนน
นพยายามเล็งนะครับราสเบอร์รี่กับตัวซากุระไว้อันนี้คะแนนพิเศษ
โอ้เล็งเป้าใหญ่ก่อนนะครับตอนนี้
อะไรนะเอาใหญ่ก่อนเลยเหรอ ดอกที่สาม
อุ๊ย
โอ้โหพลาดไปครับอันนี้
ไม่เข้าอ่ะ
ดีมาก
ไม่เข้าเป้านะครับ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้นะ
นะครับ
ไม่ได้นะ
ดอกที่สี่ครับ
เฮ้ย
อุ๊ย
เฮ้ย
แปดแปดหรือเก้า
แปดหรือเก้า
นี่ให้จานดูเลย
นี่กรรมการมาแล้ว
แปด
เห็นไหม
โอ้ เก้าคะแนนนะครับมาดูลูกสุดท้ายจะได้กี่คะแนนครับ
ผมไม่โดนเหรอ
โอ้โห
ถ้าขนาดนี้คือ
สวยสวยพี่สวย
ถ้าทีมอีกทีมหนึ่งยิงให้เข้าเป้าเข้าไว้ก็คืออาจจะชนะแล้วอะ
ว่าดี ว่าดี ไบร์ทนะครับ แปด เก้าและหกนะครับรวมนะครับได้ไปทั้งหมดยี่สิบสามคะแนน
คือถ้ายิงเข้าเป้าเข้าไว้สักสี่
ต่อที่ไซซีนะครับผู้ที่มีเวลาซ้อมมากที่สุดในนี้
สักห้ารอบห้าห้าคะแนนห้าครั้งก็
เฮ้ยอย่ากดดันอย่ากดดันอย่า
สี่ชั่วโมงที่เธอซ้อม
ชนะแล้วอะ
กดดัน
ยิงธนูมาก่อนที่จะไปสระผมด้วยซันซิลแล้วอ่านี่ไป
ยังไงนะคะ อะไรนะคะ
ผมสวยท้าแดดสุดๆนะครับ
ต้องยิงนะฮะ
ไซซีเสียเปรียบด้วยอะเพราะน้องต้องยกยกธนูสูงขึ้นต้องยกแบบเชิดขึ้นอะ
ลูกแรกครับ
อืม
เฮ้ย
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เจ็ดคะแนนเฮ้ยใช้ได้นะเนี่ยไม่ได้เล็งเยอะเลยอ่ะ ผมเฮ้ยแต่ผมสวยเป็นไงสวยจริงๆเห็นไหมสบาย
นี่สะบัดจนคอเมื่อยเลยเนี่ย
อ่ะยิงเหอะ
ยิง
โอเค ไป
เฮ้
เฮ้ย
ย
เดี๋ยวไปดูก่อนกรรมการดูก่อนว่าโดนเส้นไหมนะครับตอนนี้ดูด้วยตาเปล่าเหมือนจะแปดนะครับ
ผมว่าสิบ
ผมว่าแปด
ไม่โดนไม่โดนเส้นนะครับได้อีกแปดคะแน
อ่ะก็ได้ก็ได้
น
ไม่ต้องยิงกันมั้ง
ไป
สีฟ้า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 
เฮ้ยโหเกือบโดนละ
เจ็ด
เจ็ดปะ
เดี๋ยวดูอ่ะ
โอ้โห
เจ็ดเจ็ด
คณะกรรมการดู
ยังจะแปดอีกเหรอ
ไม่โดนไม่โดนเจ็ดครับผมยี่สิบสองแล้ว
สาม โอเค
รวมกับของเดิมเป็นตอนนี้เป็นสี่สิบห้า
เออ โอเค
เอาราสเบอร์รี่เอาราสเบอร์รี่หน่อยให้ลูกค้าเขาหน่อย
เออลัสเบอร์
ลาเบอรี่เป็นไง
สวยสวยลูกนี้สวยลูกนี้ดี
จังหวะ จังหวะพี่ไบร์ทเดินเข้ามาราสเบอร์รี่หน่อยสิเรียบร้อย
ตื่นเต้นยังไงเขินพี่ไบร์ทไงหุยเข้ามาใกล้อ่ะเออ
เอ อลูกสุดท้ายมาดูกันนะครับตอนนี้ไป
อ่า
ไปอันนี้เหมือนจะโดนเส้นเจ็ดคะแน
เจ็ด โอเค
น
โอเคเย้
ไซซีนะครับได้ไปยี่สิบเก้าคะแนนนะครับรวมกับของพี่ไบรท์นะครับยี่สิบสามนะครับทีมนี้ได้ไปห้าสิบสองคะแน
เกินครึ่งเกินครึ่ง
น อาถามทีมไบรท์กับไซซีหน่อยเป็นไง
ครับ
คะแนนของคุณคุณดูแล้วพอใจไหม
ค่อนข้างพอใจครับ
เออ
หมายถึงคะแนนเขานะ
เสียดายอ่ะเราพลาดอ่ะ
พลาดไปนิดนึงแต่คุณคิดว่าเป็นไงคะแนนของคุณนี้ทีมนู้นทำได้ไหม
เอาให้เกินห้าสิบก่อนพวกเราอะ
เอ
เอ้
อ
ทีมเนี้ยจะไม่มีหลุดออกไปนอกสีดำเลย
ย
แต่ว่าหลุดไปส่วนข้างหลัง
พอไปนู่นเลย
ต่อไปมาเลยนะครับกระปุกและพี่วิ
เย้
น มา โอเคนะครับมามาดูทีมนี้กันบ้างนะครับกระปุกนะครับแล้วก็วินนะครับผมอ่
ครับ ครับ
ค่ะ
าตกลงกันยังว่าใครจะเป็นคนออกมายิงก่อน
เดี๋ยวให้พี่ปลุกก่อนเลยครับ
เพราะว่าถ้าคนแรกทำไม่ดีอ่ะ คนสองมันจะกดดัน ถ้ารู้ว่าคะแนนมันยัง
อ๋อ
ไม่ถึง
คนสองจะได้แก้เกมได้ทัน
ใช
เออ่ เรียกว่าคือ อืมคือทิ้งทิ้งภาระไว้ที่นี่โอเคคือเอาของ
จะรอดู
ใช่
กูไปให้รอดก่อนเออกระปุกจะเริ่มก่อนนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคครับผมโอ้โหจากมุมนี้เป็นไง
ยังไม่มีใครยิงโดนหน้าหรือว่ายิงโดนเลยเลยนะ
ใช้แชมพูอะไรครับเนี่ย
ซันซิลค่ะ
นี่
ซันซิลอะไรนะครับ
โอเค
ซันซิล Natural ซากุระและราสเบอร์รี่
เอ
อ่า
ค่ะ
อ
โอเคผมคุณดูแบบว่ามันดูท้าแดดดูแบบนี้ขนาดโดนแดดมาเป็นครึ่งชั่วโมงแล้วผมคุณยังดูนุ่มอยู่เลย
อ่า
อ่า
อืมนะครับอ่ะลูกแรกครับเอาละครับท่าสวยมาดูกันนะครับว่าท่าอย่างหงลงอย่างหมาหรือเปล่า มาดูกันนะฮะ ไปครับ
สู้ๆครับ
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห ลูกแรกนะครับแปดคะแน
เอ
นโอ้โหเ
๊
อ่า
ฮ้ยแล้วแบบลูกเขาแบบวิถีเขาแบบ
นะ
มั่นคงอ่ะ
อืม
ถ้าโดนคนก็ไส้แตกเมื่อกี้
เออโอเคพร้อมลูกที่สอง
อ่า
อุ๊ย
เรียบร้อย
ลมเมื่อกี้ลมมันแรงมากผมเห็นเลย
แรงอ่ะโกงหรือเปล่า
ผมจับผมแบบผมผมเมื่อกี้ฟุบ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 อย่างนี้เลยอ่ะ
เมื่อกี้ทีมนู้นเขาก็ไม่เข้าเขาไม่พูดอะไรเลย
เออ เมื่อกี้ลมมันมาพอดีไง
เออ อ๋อ
เออ
มาลูกที่สามครับตอนนี้ยังแปดคะแนนอยู่นะกระปุกนะไปครับลูกที่สาม เล็งไว้ครับลัสเบอร์
อุ๊ย
โอ้โห ยังพูดไม่จบเขาเรียกว่าพูดไม่ทันขาดคำหลุดเป้านะครับไม่ได้คะแนนนะครับ
อ่า
ก็เดี๋ยวรอบนี้เราจะลงซากุระไม่กับราสเบอร์รี่เพื่อบวกสิบไปเลยทีเดียว
เรามีหวังแล้วพี่ไบร์ท
อ๋อ
อ๋อวางแผนวางแผน
อันนี้คือแบบทำให้เขาตายใจ
โอเ
มันเป็นกลยุทธ์
อ๋อ
ค
เราวางกันไว้แล้วใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
ฉันเริ่มไม่มั่นใจแล้ว
โอเค ไปลูกที่สี่มาดูกันนะฮะว่าเขาจะต้องเปลี่ยนชื่อนะครับจากกระปุกเป็นกระจอกหรือเปล่า มาดูกับเธอคนนี้
ไม่โดนแน่เลย
เฮ้ยมาดูกันนะฮะว่าเขาจะต้องเปลี่ยนชื่อนะครับจากกระปุกเป็นกระจอกหรือเปล่า
ฉันว่าโดนดอกไม้แน่เลยอะ
ไม่โดนแน่เลย
ต้องโดนราสเบอร์รี่แน่เลยอะ
ไม่โดนแน่เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่โดน
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่โดน
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่โดน
โดนซากุระ โอ้โห เรียบร้อยครับผม
เอางี้ขอความจริงเมื่อกี้เล็งตรงไหน
เอาจริงๆนะเลขสีเหลือง
แต่คนแรกเลยโดนซากุระไปเต็มๆนะครับรับไปสิบคะแน
คนแรกเลยครับ เย้
น มา
ลูกสุดท้าย
ลูกสุดท้ายของคุณกระปุกนะครับ
ดอกสุดท้ายดอกสุดท้ายดอกสุดท้าย
ราสเบอร์รี่ราสเบอร์รี่
ไม่เอาข้างล่างข้างล่างได้สิบหกคะแนนเลยนะ
ได้ซากุระไปแล้วไปราสเบอร์รี่เรียบร้อยไปไหนวะ
ศูนย์
ข้างบน
ออกข้างบน สรุปนะครับกระปุกนะครับราสเบอร์รี่ได้ก็จริงนะฮะแต่เข้าเป้าแค่สองลูกนะครับรวมแล้วสิบแปดคะแน
อ่า เย้
น
เย้
คือตอนนี้ผมเข้าใจเลยคำว่ากดดันเป็นยังไงครับผม
เสมอใช่ไหม
ถ้าสมมติว่าวินอยากชนะวินต้องได้มากกว่าสามสิบสี่คะแนน
มากกว่าสาม อ่าก็คือต้องสามสิบห้าขึ้นไป
ห้าลูกก็คือลูกละเจ็ดคะแนนโหดอยู่อ่ะต้องถูกทุกลูกเลยนะ
อ่ามาดูกันนะครับนี่คือความหวังของทีมนี้
ของหมู่บ้านเลย
เก่งจริงยิง
นะ
วินวินน่าจะแพ้
หน้าที่ให้โดนเลย
มันไม่ได้คะแนน
แล้วเนี่ย
อ๋อ
นอกจากเกิดปาฏิหาริย์คือยิงโดนดอกไม้
แต่ถ้าได้คะแนนเนี่ยก็จะ โทษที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 
ลูกแรกนะของพี่วินนะครับผมผมคุณยังดูสวยอยู่
ครับ
โอเค
โอเค
พร้อมนะครับ
โอเคครับ
เฮ้ย
อุ้ยหก
ไหนดูดีดูดี
หก
อ่าลูกแรกนะฮะลูกแร้กเข้าเป้านะ
โอ
ไม่ได้แล้วนะต้องแปดเก้าแล้วนะเนี่ย
ได้ไปหกคะแน น
วินกำลังทำตามแผนอยู่
อยู่ในแผนนี่เหรอ
ยังอยู่ในแผน
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยดู
หก
หกหก
ดี
หกนะฮะ
แต่เกือบเข้าหน้าซีอยู่นะ
ศูนย์มันเอียงหรือเปล่าเนี่ย
เออ มือมึงนั่นแหละ
ท้าสวยท้าสวย โอ้ย
โดนอะไรอะราสเบอร์รี่เหรอ
โอ้ย โอ้ย คุณผู้ชม
สิบ
เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ
ผมตั้งศูนย์ใหม่เมื่อกี้เป็นไง
เฮ้ย เข้าตรงกลางนะครับซากุระเต็มๆเลยสิบคะแน
เอ๊
นยี่สิบสองแล้ว
ขาดอีกแค่สิบสาม
ครับ
อันนี้คือที่ดอกที่ดีที่สุดนะครับตั้งแต่เล่นมาเลยนะคืออันนี้เข้าตรงกลาง
สุสีนะ
อืม
เป๊ะๆโดนซากุระไปเต็มๆ
เมื่อกี้ผมก็ยิงโดนแต่ว่ากล้องไม่ได้จับไว้
อ๋
อ๋อ
อ๋อ
อ
คือกล้องผิดกล้องเราช้าใช่ไหมดอกที่สี่โอเคไป
อุ้ย
โอ้ย
แพ้แล้วปะเนี่ย
น่ารัก
เหลือแค่ดอกสุดท้าย
น่าเชื่อ
ผมให้สองดอกผมให้สองดอกเลย
เฮ้ยให้สองดอก
ไอ้เดี๋ยวก่อนอันนี้คุณท้าทาย
แต่ถ้าเกิดว่าแพ้ลงโทษสองเท่าได้ป่ะ
โอเค
เอางี้มีการท้าทายมานะคุณผู้ชมครับอันนี้คือนอกเหนือจากสคริปต์นี่ไม่มีในสคริปต์
อ่า
พี่ไบรท์บอกว่าวินเอางี้ไหมพี่ให้เลยสองดอกแต่ถ้าคุณในสองดอกนี้คุณชนะไม่ได้
ครับ
โดนลงโทษสองเท่าคุณรับคำท้าไหม
สนใจไหมครับ โอเคครับ
รับคำท้านะ
รับสิครับโอ้ยยังไงก็ไม่รับ
เขายังก็ยังไงก็แพ้ตอนเนี้ยเราต้องเสี่ยงแล้วแหละ
ถ้าสองอันนี้เขาได้น้อยกว่าอยู่ดีเขาก็จะโดนลงโทษเป็นสองเท่า
นั่นน่ะดิ
ตื่นเต้นเลยเนี่ยตื่นเต้นเลยโอเค
ต้องมีคะแนนนี่ต้องเข้าเป้า
มา โอเค
เฮ้ย เฮ้ยเอาแล้ว
แปดแต้ม
ชิบหายแล้ว
แปดแต้มครับแปดแต้มแสดงว่านี่คือดอกตัดสินดอกสุดท้ายถ้าวินนะครับทำได้มากกว่าห้าคะแนนวินจะชนะทีมไบรท์ทันทีแต่ถ้าทำได้
เฮ้ยอยากดีใจตื่นเต้นอ่ะ
น้อยกว่าห้าคะแนน
ครับ
คุณจะแพ้และโดนลงโทษเป็นสองเท่านี่คือดอกตัดสินนะครับและเขาคนนี้
อ่า
ผมให้สองดอกผมให้สองดอกเลย
จริงๆคือไปก็ชนะแล้วนะเนี่ยแบงค์ไม่น่าไปท้าเลยอะ
ดอกสุดท้ายถ้าวินนะครับทำได้มากกว่าห้าคะแนนวินจะชนะทีมไบรท์ทันทีแต่ถ้าทำได้
สงสารน้องแหละ แต่ท้าแล้วลืมลืมคิดว่าน้องจะทำได้ขึ้นมา
น้อยกว่าห้าคะแนน คุณจะแพ้และโดนลงโทษเป็นสองเท่านี่คือดอกตัดสินนะครับ อนาคตและความหวังของและความหวังของหมู่บ้าน
เย้
โดนหน้าวะเนี่ย
เจ็ดคะแนนโดนหมูปะ
ไม่โดน
ไม่โดนแต่ได้ไปเจ็ดคะแนน
เย้
ขออีกดอกได้ไหมคะ
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเฉยๆดีแล้ว
เฉยๆดีแล้ว
ทีมไบรท์และไซซีนะครับทำได้รวมนะครับห้าสิบสองคะแน
เย้
น ส่วนทีมวินและกระปุกนะครับทำไปได้ทั้งหมดห้าสิบห้าคะแนนชนะไป
เย้
และบทลงโทษของเราจะเป็นยังไงไปดูกันเล
แล้วบทลงโทษรายการชอบโหดด้วย
ยโอเคมาบทลงโทษของเรานะครับทีมที่แพ้นะครับ
อ๋อน่ารักน่ารักติดสติกเกอร์อย่างเงี้ยหรอ
ไบรท์แล้วก็ไซซีนะครับผมวันนี้เป็นวันที่แบบคือแดดแรงจริงๆเป็นไงตาหยีเลยไหม
ครับ โอ้มองแทบไม่เห็นละ
โอ้โห คือแบบวันนี้สุดๆเลยนะดังนั้นเดี๋ยววันนี้คุณจะไม่ได้มีร่มเด็ดขาดนะครับเพราะว่าบทลงโทษก็คือให้คุณเนี่ยนะครับออกไปตากแดดให้มันแผดเผากันหน่อย
ครับ อืม
โอ้โห
เท่านั้นยังไม่พอนะครับคุณจะต้องติดสติกเกอร์คำว่า loser หรือให้ผมแปลเป็นภาษาไทยก็คือขี้แพ้ไว้ที่แขน
อ๋อแล้วมันจะเป็นรอยดำแดงใช่ไหม
ไม่ต้องแปลแล้ว
<laughs> นี่คือ loser อยู่ที่แขนและเราจะปล่อยให้คุณนะครับนั่งตากแดดไป
ครับ ครับ
จนผิวคุณเนี่ยเปลี่ยนสีและคำว่า loser จะติดอยู่ที่แขนคุณเป็นตาบาปไปชั่วกับชั่วกัน
โอเค
โอ้โห
ครับผม แต่ไงจริงๆถึงจะยืนกลางแดดไงก็ไม่กลัวนะครับ เพราะวันนี้ผมจะใช้ Sunsilk Natural Sakura Raspberry มาแล้วครับ ถึงแขนผมจะไหม้แต่ผมของผมไม่แห้งแน่นอนครับผม เพราะว่าผมของผมได้มีเกราะ ยู วี Sakura ป้องกันผมมาอยู่แล้วครับ
ไอ้ยาอ่ะอันนี้ก็ปลอดโล่งไปโล่งไป
อื ม ลงไปลงไป
อืม
นอกจากนั้นยังไม่พอนะครับเราจะมีสติกเกอร์นะครับราสเบอร์รี่และซากุระนะครับให้ผู้ชนะเนี่ยได้ติดลงโทษคนแพ้หน่อย
ครับ อืม อื ม
อ่ะอยากติดตรงไหนก็เต็มที่เลยนะวินกับกระปุกนะ
โอ้ยถึงสองเท่าก็ยังน่ารักนะถ้าสมมติวินโดนอ่ะ ก็คือติดสติกเกอร์สองแผ่น
โอเค เอาตรงกลางเลย ไม่โกรธอะไรกันเนาะ
เออ
อ่า
น่ารักน่ารักน่ารัก
มีทั้งซากุระแล้วก็ราสเบอร์รี่
หนูว่าตอนนี้มีคนอยากอยากโดนทำโทษแทนหนูเต็มเลยตอนเนี้ย
กลางสวย
อ่ะ
คือไม่ให้วินติดสติกเกอร์ไบร์ทไว้นะกลัวจิ้นเกินไปเหรอ
โอเคเดี๋ยวเราจะปล่อยให้ นะครับไซซีและไบรท์ตากแดดกันไปก่อนส่วนเราไปนั่งพักในห้องแอร์ดีกว่าเนอะ
เออไปดีกว่าพี่
โอเคโอเคเอายังไม่อันนี้
ยังไม่ยังไม่ชอบ
ยังไม่เสร็จ
กี่นาทีอ่ะ
เฮ้ยอันนี้
อันนี้ส่วนส่วนตัวหรือเปล่าฮะ
อันนี้ส่วนตัวไม่ชอบส่วนตัวนะครับอ่ะโอเคเชิญตากแดดกันตามสบายนะครับไปละบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปดีกว่า
บางทีสิบนาทีจะไม่เปลี่ยนด้วยซ้ำนะ เพราะถ้าแบบเป็นคนที่ผิวขาวอยู่แล้วแล้วก็เมลานินเปลี่ยนสียากมันก็จะไม่เปลี่ยน
โอ้ยยังไงนะโอ้โหเฮ้ยเย็นสบายนะวินกระปุกนะวันนี้
ไม่น่าเดินออกมาเลยร้อน
โหอากาศนะครับน่าสงสารจังเลยเนี่ย
เออ ข้างนอกร้อนอะไรขนาดนี้เนี่ย
ตากแดดกันมาสามวันแล้ว
โอ้ย
ไม่น่าขนาดนั้นเออนะครับไหนมาดูหน่อยซิว่าคำว่า loser เนี่ยมันติดคุณหรือยังโอ้ดึงเองเลยไม่ต้องรอให้ผม้ดึงเลย
โอ
อย่าดึงเดี๋ยวเจ็บ
โอ้
อืม
นี่นะโอ้แดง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 นะอ่ะแต่คือจริงๆเนี่ยคุณอยู่ดีๆ
อ่า
ครับ
คุณชนะไปแล้ว
ไม่ผมแบบไม่ได้ออกรายการอย่างนี้งานผมก็อยากได้
อืม
airtime เพิ่มบ้าง
เออ
อ๋ออยากอยากให้แฟนคลับได้เห็นหน้านานๆ
อ่า อ่า น่าจะคิดถึงหน้าผมกันครับผม
อ๋อโอเคโอเคโอเคนะครับอ่ะเรียบร้อยสำหรับบทลงโทษของเรานะครับส่วนทีมที่ชนะเราก็เป็นไงสบายๆนะ
ครับ
สบายมาก
เรากลับเข้าไปในห้องแอร์ได้ไหมฮะ
โอ้โหจะไปเลยเหรอ
แล้วปล่อยเขา ต่อเหรอ
โทษที
ปล่อยเอาไว้นี่
โทษที
นะครับซึ่งตอนนี้นะครับไบรท์วินเขาตามหาสาวผมสวยท้าแดดแบบกระปุกแล้วก็ไซซีนะครับกับกิจกรรมที่มีชื่อว่าอะไรนะครับไบรท์วิน
กับกิจกรรมตามหาสาวผมสวยท้าแดดกับไบรท์วินนะครับผมกับวินอยากจะชวนแฟนคลับมาร่วม create ท่าถ่ายรูปในโจทย์ผมสวยต้องมีเกราะ ยู วี ซากุระด้วยนะครับวิธีที่หนึ่งนะครับง่ายมากๆเลยครับเพียงแค่คุณถ่ายรูปโชว์เส้นผมสวยเปล่งประกายนะครับท่ามกลางแสงแดดพร้อมกับ
อืม
Sunsilk Natural Sakura and Raspberry นะครับในแบบฉบับของคุณข้อที่สองนะครับโพสต์ลง Twitter หรือ ไอ จี ก็ได้นะครับพร้อมติด Hashtag ผมสวยท้าแดดกับ BrightWin และก็ Hashtag Sunsilk Natural X BrightWin นะครับสิบคนแรกที่อวดผมสวยท้าแดดได้โดนใจจากกิจกรรมนะครับจะได้มาเจอกับพวกเราพร้อมกับรับของรางวัลสุดพิเศษด้วยครับ
นี
อ่าและวิธีที่สองนะครับหนึ่งคอมเมนต์รูปถ่ายใบเสร็จพร้อมแชมพูและครีมนวด
่
Sunsilk Natural Sakura and Raspberry นะครับเขียนข้อความบรรยายนะครับอวดผมสวยเพราะมีเกราะ ยู วี Sakura นะครับพร้อมเขียนชื่อตนเองบนใบเสร็จให้ชัดเจนนะครับสองนะครับคอมเมนต์ลงในโพสต์กิจกรรมบนเพจ Facebook จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะครับพร้อมติด Hashtag ผมสวยท้าแดดกับ Bright Win นะครับแล้วก็ Hashtag Sunsilk Natural X Bright Win ครับสิบคนนะครับที่เขียนข้อความอวดผมสวยท้าแดดได้ประทับใจที่สุดนะครับจะได้มาเจอกับ Bright Win นะครับพร้อมรับของรางวัลสุดพิเศษไปเลยครับ
ครับผมสามารถร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่เมษายนอ่าเหลือไม่กี่วันแล้วนะ
เมษายนนี้นะครับผม
นี่นะฮะ
จ๊ะ
อ่า
ยี่สิบสี่ เมษายนครับอ่ะยังไงมาร่วมกิจกรรมแบบนี้กันเยอะๆนะครับถ้าคุณเนี่ยคิดว่าคุณคือสาวผมสวยท้าแดดแบบกระปุกแล้วก็ไซซีนะครับยังไงส่งมาร่วมกิจกรรมนี้กันเยอะๆเลยนะครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณนะครับทั้งสี่คนเลยที่มาร่วมสนุกกับเรานะฮะ
อีกเจ็ดวัน
ขอบคุณ
ขอบคุณมากคร
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
มากๆครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
ั
ขอบคุณครับ
มากครับ
บขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ับโอเคเดี๋ยวตอนนี้นะครับขอไปเอารอยไหม้ของคนแพ้ออกก่อนหน่อยแล้วกัน
อ่า
นะครับผมไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ซันซิลเนเชอรัลซากุระราสเบอร์รี่ ให้ผมสวยเปล่งประกายท้า ยู วี
เป็นไงบ้างโอ้โหแสบไหมเนี่ยสงสารเลยอ่ะโหแดงเลย
เฮ้ยเออแสงจริงจริงจริงๆผมได้ยินมาว่าเวลาที่มันโดนแดดแล้วมันเป็นรอยอย่างเงี้ยจริงๆเราต้องใช้ทิชชู่เปียกเช็ดแล้วมันจะช่วยเรื่องรอยไหม้ได้
นี่ จริงมันช่วย
เนี่ย
หรอ
ได้
ครับเดี๋ยวครับ
คือรอยรอยนี่คือ
ฉันว่าพ่นสีลงไปแน่เลยใช่
ได้ทำให้ดู
เช็ดนี่ออกเลยเหรอเฮ้ย
ไหมฉันว่า
เห็นไหม
Amazing Tissue
Amazing มากๆเนี่ยครับนี่คือนี่คือเป็นผิวของผมที่ถูกที่ถูกเช็ดออกไปแล้วนะครับยังไงก็ลองไปทำตามกันดูถ้าใครผิวไหม้แดดนะครับก็ซื้อทิชชู่เปียกมาเช็ดกันได้ครับผม
ฉันว่าแล้ว เมื่อกี้จะพูดอยู่แล้วแต่กลัวหาว่าเดี๋ยว discredit น้อง
เช็ดออกไหมดูสิ
เช็ดออกเช็ดออก
เซ็ตออก
ไหน
เช็ดออก
เพราะว่า
เช็ดออกไหม
ครับ
เขาไม่ยอมให้ผิวเป็นอย่างนี้หรอกเขาต้องไปถ่ายแบบ
โอ้ย
อ่า
คือจริงๆวันเนี้ยมันมีแดดมาทั้งวันแต่เผอิญพอถึงตอนทำโทษอ่ะแดดมันไม่พอ
ใช่ ก็เป็นความโชคดีของพวกเราไป
จริง
ใช่ อันนี้ก็เลยเป็นเขาเรียกว่าแดดการแสดง
ถูกครับ
เออ
ซึ่งพอตอนนี้คัดปุ๊บถ่ายเสร็จแดดมาอีกแล้ว
แดดออก โอ้ไปแยกย้ายแยกย้าย
เอ๊
เฮ้
เพราะรอยแดดพวกนี้ใช้เวลานานหลายวันนะกว่ามันจะหายมันไม่มีทางหรอกที่จะปล่อยให้ศิลปินแบบว่ามา เป็นผิวแดดแบบนี้เพราะว่าแขนนี่เป็นสิ่งสำคัญเลยต้องแบบเห็นตลอดอะไรเงี้ยแล้วต้องแบบถ่ายบงถ่ายแบบไม่ได้ไม่ได้นะเสียไปหลายวันเลยนะ อืมคิดว่ารายการคงไม่ทำโทษแบบนี้อยู่แล้วตั้งแต่แรกแต่แบบกลัวว่าพูดไปเดี๋ยวจะ discredit พอเมื่อกี้เห็นมันดูเป็นชมพูชมพูแบบประหลาดประหลาดอ๋อจริงๆด้วยน่าใช้ blush on ทา อ่าโอเคครับถือว่ามาดูให้น่าแบบน่ารักนะคะหายคิดถึงแล้วก็สองคนนี้ก็มากับโปรเจกต์แคมเปญต่างๆนะคะให้ร่วมสนุกกันได้ก็ทุกคนก็สามารถไปร่วมสนุกกันได้เนาะถึงยี่สิบสี่เมษายนเนาะอ่าอาทิตย์นี้แล้วนะครับอีกอาทิตย์เดียวนะครับผมก็ไปไปเล่นกันได้แล้วถ่ายรูปใบเสร็จแล้วก็อวดผมสวยกันเนาะบางทีเป็นกิจกรรมที่ผู้ชายหรือว่าถ้าเป็นแฟนแบบ fanboy จะร่วมสนุกยากมากเพราะว่าการอวดผมสวยของ fanboy เนี่ยทำได้ยากมากเพราะผู้หญิงนี่จะแบบ มีวิธี create ได้หลากหลายกว่ามากผู้ชายไม่รู้จะทำยังไงให้ดูผมสวยอ่ะโอเคครับก็ถือเป็นคอนเทนต์น่ารักแล้วก็ตอนแรกคิดแล้วแหละแบบว่า คิดแล้วว่าวินจะชนะหรือเปล่าเพราะแบบเนี้ยดูทรงนะคือตอนแรกบอกว่าวินเนี่ยเขาจะเล่นเกมกีฬาเก่งใช่ไหมแต่พอมาเห็นแบบไซซีอ่ะเขาเป็นแนว สปอร์ตไงแล้วไซซีเล่นเก่งมากอ่ะเพราะฉะนั้นพอดูเดี๋ยวคะแนนบวกกับไบรท์แล้วยังไงก็นำอ่ะยังไงก็ชนะอะไรเงี้ยพอเจอเข้าไปปุ๊บโอ้ชนะแน่นอนไม่น่าไปท้าเลยท้าปุ๊บแพ้เลย <laughs> จริงๆควรจะอยู่เฉยๆ อ่ะโอเคครับเห็นสองคนนี้แล้วก็จะคิดถึงบรรยากาศตอนดู BrightWin Inbox เนาะจริงๆเราก็ react ทุกตอนเนาะกับ BrightWin Inbox แล้วก็คิดถึงตอนนั้นว่าอุ้ยตอนนั้นสนุกมากๆเลยแต่ตอนนี้น้องกันเยอะมากไม่มีเวลามาถ่ายรายการอะไรแบบนี้นะครับนอกจากแบบเป็น special หรือว่าเป็นรายการของสปอนเซอร์นะครับเพราะว่ายากมากเลยเพราะน้องๆคิวน้อยมากไม่ค่อยมีคิวแล้วอะไรเงี้ยก็อ่ะก็ดีใจด้วยที่ว่าเราได้เห็นอะไรบรรยากาศนี้อีกครั้งแล้วกลับมาแข่งขันกันเนาะบางทีเขาจะมีเหมือนกับตอนแปะสติกเกอร์เนาะแบบว่าเขาให้วินไปแปะไซซีเนาะแล้วก็ให้ตัวน้องกระปุกไปไปแปะไบรท์อะไรอย่างเงี้ยก็แบบไม่ยอมแปะกันเองนะ กลัวคนจะจิ้นมั้ง <laughs> อ่ะโอเคครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาติดตามกันด้วยวันนี้ประมาณนี้นะครับก็มาให้หายคิดถึงกันนะฮะก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับติดตามได้สี่ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ครับเอาไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย